สวัสดีทุกคนครับ
Tinere, domnule, tinere. Dacă până la cincizeci mai e chiar.
ดูบรรยากาศไปก่อนแล้วกันนะ
Până la cincizeci ești, ești tânăr. De la cincizeci de kg ești măreac. Atunci poți fi nu se vede din nou la tine ca și cum ești. Nu, mă, dar tu mai fiu la un alt, mai fiu la un tor? E, am fost la vagon de ăsta, vagon și mi-a dat, mi-a dat o zi de asta de tren.
ขอบคุณครับที่ว่าสนุกขอบคุณครับ
Bă, dar mi-a dat siguranță la vagon restaurat și mi-a dat o
ขอบคุณครับ
รถไฟ
ที่ไทยกี่โมงแล้วที่ไทย
สองทุ่มสิบเก้า
โอ้โห
Da, bă. Dar nu cred că stai aici, că da,
อ๋อทั้งวันเลยครับผม ตอนแรกว่าจะไลฟ์ ตอนแรกว่าจะไลฟ์ในนี้ใน ในด้อมไลฟ์เปิดก่อนเดี๋ยวในด้อมถึงนู่นเราจะไลฟ์สักนิดนึงนะครับ
Băi, bine, acum. Să dea prin Danemarca, să dea, nu vedea la hotel, nu trebuie la
โอ้สวัสดีทุกคนครับครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปเที่ยวกันครับไปเที่ยวกันทุกคนครับ
M-a sus în cal.
เรามีเวลาว่างหาความสุข
Vezi că Danemarca.
ให้กับ อ่าให้กับตัวเองนะครับ ทุกคนก็เหมือนกันนะครับว่างก็ไปหาที่เที่ยวบ้างนะครับชีวิตแล้วกลับมาทำงานนะครับ ทุกคนไม่ต้องถามตรงนี้เป็นอะไรแดงๆนะครับ
Așa,
มันลอกนะมันแพ้ผมแพ้เหมือนแบบอากาศอย่างเงี้ย
Ce faci?
นี่ไปเที่ยวครับ ไปลุยๆกัน
Mai vorbești și cu mine, de când ai
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนครับ
นั่งรถไฟ
แต่ตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถไฟนะครับไม่ใช่อยู่บนรถนะครับรถเหมือนกันครับแต่เป็นรถไฟครับผม สวัสดีครับปกลาวสวัสดีครับเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีคนครับ เที่ยวสนุกระวังระวังของมีค่าด้วย ครับผมได้ครับ อ่าบางอย่างอ่าไว้ที่บ้านพี่ไก่เรียบร้อยแล้วครับ เราเอามาแค่จำนวนเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็เดี๋ยวไปพักโรงแรมที่ ที่นู่นนะครับไปดูที่นู่น ไปหาอาหารหากับข้าวกินด้วยซื้อกางเกงด้วยกางเกงเอามาน้อยผม น่าจะมีกางเกงขายพี่นะ
มีมีมี รองเท้าก็มี
แต่เสื้อผมเอามาเยอะมาก
รองเท้าเยอะ
รองเท้าอีกแล้ว
อืมรองเท้าอีกแล้วรองเท้ารองเท้าบือไว้ก่อนนะ บือก่อนนะรองเท้านี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะ
ก็ก็ให้ ให้แพลวซื้อ
แต่ว่ามันถูกเนาะ
ใช่แต่มันถูก
คือแบบ พอเขาแบบไม่เห็นแล้วเขาก็แบบ
อยากได้
เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากซื้อไว้เพราะมันถูก
แม่ แต่เวลากลับนี่แหละ
เราลงอย่างเดียวมา
อย่างอย่าง
แต่ผมว่า ผมต้องซื้อกางเกง
แต่เอาเลทอัมสเตอร์ดัม
เสื้อเอามาเยอะ
เอาเลทอัมสเตอร์ดัมน่าจะ น่าจะถูกกว่าเอ้ยน่าจะเยอะกว่า
บักลาไปเที่ยวใส อัมอัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมครับ
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมครับ เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ ไลฟ์ให้ดูด้วยนะลูกอาจจะไปไลฟ์ในด้อม ในด้อม เอส พี นะครับอาจจะไปไลฟ์ในด้อม เอส พี สนุกสนุกก่อน
บ้างบางครา
ใช่เป็นบางช่วงครับเป็นบางช่วงนะครับ
ได้ฟรีด้วยและในนี้ด้วยครับ
คือเราก็จะไลฟ์ในนี้ด้วยนะครับแล้วก็หลักๆเลยจะไลฟ์เป็นช่วงคือไลฟ์ในด้อมนะครับหลักๆถ้าไลฟ์บ่อยกว่านะจะไลฟ์ในด้อม เอส พี บ่อยกว่านะครับด้อมเก้าเก้าเก้าของเรานะครับ สวัสดีครับ
เอาข้าวเหนียวไหม
ทำไมอ่ะ
ก็กินเลย
กินอะไร
เอาข้าวเหนียวไปจำ
บ้า สเลดไม่ได้ปลาร้า บอกเดี๋ยวจะบอกสเลดไม่ได้ปลาร้า
ดีนะน้ำไม่พุ่ง เที่ยวให้สนุกนะคะอย่าหยุมกันนะ
มีบ้างป่าปลา มันรอบอะตรงคิ้วเลยนะ
ยุ้มตลอดเดี๋ยวโพสด่าหน้าวอเลย อยากด่า
ด่าตรงๆนะไปด่าให้คนอื่นเขารู้ทำไม
อยากให้ลูกรู้ไง ขอบคุณนะคะ
ดูดูดู
รู้ไหมคิดอะไรอยู่
ไม่ได้คิดอะไรเลย
หยุด ระวังของนะคะค่ะรู้สึกดี ที่ไหนทำอะไรก็ขอให้อยู่ด้วยกันเข้าใจกันนะลูกขอบคุณนะคะ ดูอยู่ตลอดไม่เคยพลาดเลย
ระวังระวังระวังมันจะหน้าทิ่มเด้อ ทุกคนครับก็มีบ้างปะปายที่มันอาจจะแบบตึ๊ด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 แต่เราก็ลงตัวในการเข้าใจเนี่ย ไม่เข้าใจเขาตบถึงโบล พี่ซีว่าไงนะฝากน้องชายด้วย
ตบกระบาล พี่ซีบอกว่าถ้ามันเนี่ยก็ตบกระบาลมัน ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ซี
ตอนแรกไม่รู้โทรโทรไม่ตอนแรกไม่รู้ที่ซันโทรไปหาแกอะ
ตบแน่นอน
อยากวันเกิดเมียกูเลยเนี่ย
มันเกิด
เกิดเดือนเดียวกับแพรวเลย
มันเกิดมันเกิดแฟนพี่ซีเมื่อวานเนี่ย
พี่มี่
เฮ้ยเออพี่ซีมันเกิดแฟนพี่ซีอ่ะมันเกิดพี่มี่ พี่ซีบอกว่าวันนี้มันเกิดเมียกู เอ้าเกิดวันเดียวกันกับแพรวเลยเอ้าเซอร์ไพรส์อยู่นะแปดกรกฎาคมเกิดวันเดียวกันด้วย ฉันเลยรู้เลยว่าพี่มี่เป็นนิสัยไง ฉันเลยรู้เลย ทำไมถึงเอาพี่ซีอยู่ รู้เลยฉันรู้เลย
ครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณนะคะ
คือที่เป็นบ้านเราก็คือเป็น เป็นอำเภออำเภอไปเว้ย ใช่ไหม
จอดทั้งวัน เที่ยวให้สนุกนะคะใครอยู่อัมสเตอร์ดัมมีไหมคะ รับสมัครไกด์นำเที่ยวหน่อยค่ะ
อืม
รับสมัครไกด์นำเที่ยวที่ เนเธอร์แลนด์หน่อยค่ะ
ตอนนี้เขาอาจจะ
อืม คิดถึงทั้งวันเลยลูกไปเที่ยวไหนกันลูก ไปเที่ยวในเมืองค่ะไป ไปอัมสเตอร์ดัมไป ว่าอยากไปล่องเรือ อยากไปล่องเรือ กินแรงอยู่นะ
อืม
มั้งไม่กินปะ
ไม่จริง
คิดถึงจังเลยค่ะคิดถึงค่ะ คันเดแน่มึงคนเนี่ย เข้าใจป่ะนี่ คันเดแน่มึงคนน่ะ น่าจะมองสังเกตอะมัก มักเบิ่งคนแบบ คนต่างชาตินะแบบนั้น มักแน่มักสังเกตคนมาแบบ ล่องเรือชมเมือง มีไหมไกด์นำเที่ยวเนเธอร์แลนด์ ขอบคุณค่ะป้าหน่อยทองแดงขอบคุณนะคะ
อืมครับ
ระวังของนะ แน่นอนค่ะ รักษาเท่าชีวิตเลย เวียนหัว
อืม ใช่
ขากล้องก็อยู่ไหนอะ
ไม่ได้เอามาเปล่า
เอามาดิ
ไหน
น่าจะอยู่ในนี้
ไม่เป็นไรนั่นแหละไลฟ์แป๊บเดียว เดี๋ยวไปนู่นเราก็ไปไลฟ์ในกลุ่มสักนิดนึง นี่ผมเราเก้าเก้าแล้วอันนี้ไลฟ์ทักทายแฟนคลับบางท่านที่ แบบเพิ่งเลิกงานกัน คนอาจจะเพ่งไม่ได้นะมันจะเหมือนเวียนหัวหน่อย
เออ พี่น้องแม่ยายน้องเจ้าอยู่ไสแม่ยายน้องเจ้าอยู่ไส พี่หนิงบอกฝากซื้อน้ำหอมได้ไหมคะคุณแล้ว พี่หนิงเอาน้ำหอมอะไร พี่หนิงจะเอากินจะเอากินอะไรคะ หรือว่าแล้วแต่ หรือว่าแล้วแต่เลยหรือว่าให้เลือกเลย ไม่อยู่ในด้อมอยากดูค่ะ อยู่ได้เหมือนเดิมค่ะในด้อมในด้อมนอกด้อมเดี๋ยวก็จะมีมีคลิปมีภาพให้ชม ทุกคนเลยนะคะ หลับได้ไหมเนี่ย หลับคาไลฟ์ได้ไหม
อืม
หวานเนาะพะนาเอ้ยมีหมวย ล้อเล่นพะนะ หือ อย่าเอิ้นดูหลายค่ะขนลุกพะนะ เจ้าแนะนำหม่องเที่ยวมาดูไหม
เมื่อกี้มันร้อนครับทุกคนครับ
อันนี้ในไหนอ่ะ
กลับมาแล้ว
เอามันกลับมาเหรอ
กลับมา
กลับมาเองอ่ะ
ใช่
เอา เอามันไม่ขึ้นเหรอว่ามัน
มันมันดำเนินต่อได้
อืม
Het volgende station is Rotterdam Blaak. Station Rotterdam Blaak.
ได้ปะ
ใช่เหมือนลูกครึ่งฝรั่ง เอาเหรอ ไม่ใช่ค่อยบ่นเมื่อกี้ที่เจ้าได้ยินอยู่เหรอ
ไม่ได้ยิน ฉันกดดำเนินต่อ
ไม่เหรอ เมื่อกี้เขาจม เมื่อกี้ลุงบ่นให้เขาเนี่ยทุกคนได้ยินไหมหรือไม่ได้ยิน <laughs> ไหนส่งเสียงมาสิ หรือว่าได้ยินที่หนูบ่นอยู่เมื่อกี้ กลับมาแล้ว
ยาพี่คือกินดีจัง
กินเลย
เมื่อกี้มันค้างเพราะว่ามัน
อันไหนอันไหน
ไม่ไม่ได้ไหม
อันไหน
มันร้อน
อันไหนยาใช่อ๋อ
ไอ้
เด็กคลินิกเด็กกินข้าวกับคลินิก
โทรศัพท์มันร้อน
จะฉี่แล้วก็ปวดฉี่
ไอ้วัน
นี่ลงห้องน้ำลงแล้วก็ค่อยดู มันจะเข้าอ่ะ
แต่สดำระวังกระเป๋าให้ดีนะ ผิดเรื่องลามันดึงเอาเลยนะเพื่อนแม่เจอมาแล้ว เขาบอกให้ระวังกระเป๋าดีๆนะไป
อืม
อืม
เหมือนกันเลยเนี่ยเธอ เหมือนคนนั้นเลย เหมือนฝรั่งคนนั้นเลย
ใคร
เธอ
ไม่เหมือน
หมายถึงว่าเธอชอบทำเนี่ย หรือไม่จริง เออ
ไม่ได้ยินค่ะ
อืมเมื่อกี้ที่แบบว่าได้ยินสิแพรบ่นไหม
พ่อทำบุญวิ่งโรงเรียนให้แล้วนะ
โอ้ ไม่ได้ยินค่ะขอบ่นใหม่ได้ไหม
พ่อทำบุญวิ่งโรงเรียนแล้วนะอ๋อพ่อทำบุญไป
พ่อโอนตังไปทำบุญหนึ่งหมื่นเลยนะ
อนุโมทนาสาธุ
ไม่ได้ยิน อืม อืม พี่ไก่โอ้พี่ไก่อิตาลีพี่ไก่ตอนแรกแพ่ว่าแพ่ก่อน พี่อยากไปเที่ยวอิตาลีแล้วทีเนี้ย แพลดูตั๋วแล้วคือ แพลมาคำนวณว่าถ้าแพลไปแค่วันเดียวมันไม่คุ้มอะ ว่าจะไปเพื่อจะแบบไอเนี่ยแพลว่ามันบ่คุ้ม อืม
ใส่ผ้าใบไนกี้ ใส่ถุงเท้าอาดิดาส
ไม่ต้องไปสนใจ
สวยปะ
ไม่ต้องไปสนใจเม้นไม่ดีนะคะ มีคนว่าเขาหน้าแก่แล้ว
ใคร
อะไร
ไม่เขาเอาปมตัวเองมาพูด
ตายแล้ว
ถ้าหน้าแก่ได้แฟนเด็กแบบผมผมว่ามันก็โอเคนะ แต่สำหรับผมผมมองว่า พี่เอาตัวพี่มาพูดเออ อย่าปล่อยเขาเขาหมายถึงว่าเขาบอกเฉยๆแล้วเขาจะถามเราว่ามีวิธีไหม
อืม อ่า
เออมีวิธีไหมที่จะให้หน้าเราเป็นแบบเนี้ยเรามีลูกทั้งสองคนแล้วนะหุ่นแบบนี้หน้าแบบนี้เขาเลยพูดว่าเขาว่าหน้าแบบนั้นให้เราฟังปล่อยเขาไป
อื มอืม
ขอบคุณทุกคนนะครับบางคนบอกว่าซันตอบเม้นต์บางทีผมพยายามที่จะไม่ตอบแต่ถ้าผมเลื่อนแล้วผมเห็นว่าอยู่ในช่องผมอะผมถึงตอบนะครับแต่เดี๋ยวผมจะซอฟต์ลงนะครับขอบคุณคำแนะนำด้วยนะครับแม่ๆนะ พ่อผมก็ส่งพระพุทธเจ้ามาให้ฟังแล้วตอนนี้ นิ่งไปลูกโอเคพ่อ
ใครนะพ่อ
พ่อส่งมา
ส่งอะไรนะ
คือความที่เราเป็นวัยรุ่นมันก็มีอยู่บ้างเนาะป่ะบางอย่างพิมพ์มาอย่างเงี้ย
ส่งหลักธรรมเหรอ
พิมพ์มาว่าแพรวเงี้ย แล้วผมแล้วอยู่ในช่องผมอะเออด่าช่องตัวเองไม่เป็นไรผมก็ให้กฎหมายหลังบ้านทำถ้ามันแรงไปผมขอโทษจริง
เกิดอวตารทุกคนไม่ต้องไปสนใจ
ไม่เป็นไรทุกคน
อืม
ช่างเถอะเราทำเราความสุขเพราะเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลย นะเติมเต็มความสุขเราอย่าให้ทุกอย่างมันทำให้ความสุขเราน้อยลงถ้าเขาทำแล้วเขามีความสุขแต่เขาทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนนะครับปล่อยเขา แต่เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน คนฝั่งหน้า หน้าตาดีนะแหม <laughs> คนฝั่งตรงข้ามหน้าตาดี
คนไหนอะ
ฝรั่งนะ
อ๋อ นี่
ยาดมเปล่า
ดูไปดูไป โอเค
มันไม่มีใครที่จะให้มาด่าคนในครอบครัวจริงหรอกถูกไหมทุกคนใจเขาใจเรานะ เหมือนคนที่เขามาด่าเราเงี้ย เขาโดนบ้าง เขาต้องตอบโต้เป็นปกติแต่เข้าใจว่าเราเป็นคนของสาธารณชนแต่อย่าลืมว่าเราก็เป็นคนที่มีจิตใจเหมือนกัน อยู่ๆอ่ะถ้าอยู่ๆแล้วเดินมาด่าผมต่อหน้าอย่างเงี้ย เออ ถ้าไม่มีเรื่องให้รู้ไปเลยแต่ผมว่าการที่เรามี
ไม่ใช่อยากด่าก็ด่าต่อหน้าเลย
เอ่อโตขึ้นจริงอ่ะบางอย่างเราก็มีปะปลายความวัยรุ่นอยู่กับตัวนึกออกไหมการที่ผมตอบไปบางทีผมก็อาจจะแบบ ก็เขาไม่ได้เกลียดผมอะเอออะไรเงี้ย แต่ผมก็รับฟังกับแฟนคลับที่บางแฟนคลับผมจะทำหาซันปล่อยเถอะลูกอะไรเงี้ยไปแลกไปแค่นั้นโอเคเราก็รับฟังเขานะครับก็ขอบคุณมากๆความเฟียสของวัยรุ่นนะครับ ทุกคน อ่ามันจะใกล้ถึงแล้วป่ะ
ยังมั้ง น่าจะยังนะ
ซื้อที่มาร์กหน้าเลย
เขาบอกว่าเกือบสองชั่วโมงไม่ใช่หรอ
นี่เรานั่งมาสี่
อาการเหมือนคนท้องดมยาพะนะ
สี่สิบนาที
ถ้าหนูท้องหนูบอกอะหนูไม่ปิดหรอก
อาการแบบคนท้องดมยา
อืม
พี่
เวียนหัวปวดหัว
<laughs> โอ้ยเจ้านี่เออคือคือแบบ ทุกละเอียดนิ้วอะทุกคนจะจับตามองคุณนี่เหมือน เหมือน
อืมอืม
มันต้นแบบของหลายๆคนที่อยากทำทำ
เออเขาก็คิดไปนั่นแหละปล่อยเขาไป หนูไม่ได้ปวดหนูไม่ได้หนูไม่ได้เป็นคนท้องค่ะหนูปวดประสาทกับคนข้างๆเนี่ย หนูปวดประสาทกับคนข้างๆ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าท้องนะครับเดี๋ยว จะบอกทุกคนนะถ้าท้องก็เป็นเรื่องดีสำหรับเรานะ อืม ผมเองก็ลูกชายคนเดียวทุกคนพ่อแม่ก็อยากมีหลานเหมือนกัน นอกจากในตาโตเกียวลูกแพรวแล้วเงี้ย ผมก็อยากมี ถามว่าก็อยากมีเพิ่มเหมือนกัน นะครับ จะทำงานก่อน นะครับ ถ้ามีก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม ทำงานเก็บตังค์เยอะๆก่อน
หรือว่าคนเรามันจะ วันนี้พรุ่งนี้หรือว่าตอนไหนมันก็มันก็เราสุดท้ายเราก็ต้องดูแลเขาให้เติบโตสุดท้ายเราก็เป็นคนที่ต้องหาเงินดูแลครอบครัวแล้วเขาคนที่เขาวิจารณ์มาเขาไม่ ไม่ได้มาช่วยเหลือเราตอนที่เราเดือดร้อนเลย
อาการคนเมาค้างค่ะ ขอพอดีเมา ก็เมาเพราะมันก็ไม่ได้เมาแต่ว่าแม่แม่เขาจะแบบลินเรียแชมเปญ อ่า
เฟอร์บี้เฟอร์บี้บอกรักแม่นะคะ
ที่เฟอร์บีอีกแล้ว รักแม่ได้ลูกแต่ไม่ต้องเบิกเงินแม่นะ
ผัดข้าวอร่อยนะเฟอร์บี้ อุ้ยเฟอร์บี้หิวข้าว
นางเอกสวยพระเอกดูเหมือนผู้ใหญ่มากอบอุ่น เหรอคะ
มุมเออเออก็มีครับ มุมแบบกระทัดรัดก็มี
อะไรนะ
กระทัดรัด
เหียงกระทัดละ
ก็มีบ้าง
เดี๋ยวมีคนกอดแขนได้เนอะ
สังเกตไหมซันซื้อยาดมตลอดแต่หายหมด
แล้วเมื่อกี้ซันเอาไปวางไว้โต๊ะ แล้วตัวเองไม่ถือมา ตัวเองไม่หยิบเขาก็เห็นมันวางทูก
หรอ แต่ซัน
เขาดมแล้วตัวเองหยิบไปแล้วไปวางไว้ตรงโต๊ะแล้วแล้วเราลากกระเป๋าไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แล้วฉันก็มองว่าแบบลืมอะไรไหมวะแล้วเห็นตัวนี้วางไว้โต๊ะ
แล้ว ยาดมอะ ยาดมสีเขียวที่เขาซื้อตลอดอะ จำได้ปะ
อืม
ยาดมสีเขียวที่เขาชอบซื้อตลอดเลยอะ
อืมอืมอืม
หายตลอดเลย
อืม
ก็หายตลอดไม่เก็บ
อืม
ไอซีก็อยากให้มี เจ้าสีเลี้ยงซอยข่อยบอย
อืม
เจ้าสีเลี้ยงซอยข่อยบอ อืม
เดี๋ยวไปที่
ดูยาดมของยาดมของพี่เนมพี่เปียวอ่ะ
หอม
ไหน
อันเนี้ยแล้วพกพาง่ายด้วยแต่ถ้าเป็นผมนะหายอันเดียวพี่
หายอยู่แล้วอันใหญ่ๆก็ยังหายเลย
ป้า
หอมปะ
มันเหมือนมะกรูดอ่ะ
หอมปะ
มันเหมือนมะกรูด
หอมนะ
ไหนดูดิ
แต่ว่าตรงนี้
เออมันเหมือนมะกรูดเลย ดมแล้วมันมีแห้งไหม
นี่ดังมากค่ะที่ภูเก็ตขายดีมาก
เหรอ
ที่หลายตัวเยอะมาก
ดมแล้วมันมีแห้งไหม
เออจริง
มันเหมือนสมุนไพรมันเหมือนแบบสดชื่นอ่ะ
ไม่กี่อันนะพี่
อันนั้นจะเป็นแบบโซเชียลนั้นจะเป็นแบบผ่อนคลายลาเวนเดอร์
เอาเหรอ ไม่จ่ายซื้อแล้ว
อันนี้จะเป็นรสนี้แบบผ่อนคลาย
อื
อันนี้เป็นอีกอันนึงอันนี้แบบผ่อนคลาย
ม อืมว่ามาก
อันนี้จะเป็นสดชื่น
ไม่ได้อะ
ชอบอันเมื่อกี้อ่ะเออ
อันนี้ไม่ได้อะพี่
อันนี้จะเป็นแบบออกแนวอโรมา
อ๋อจะอ้วก
อืมอันนี้ก็ยังจะอ้วกนี่ไหม
อันนี้หอม
<laughs> ตายแล้วกู ดมหลายกินแท้
โอ้จะอ้วกอะ เออ
เอาอันนี้ไปดมไหม อันนี้ไปดมไหม
Het volgende station is Schiedam Centrum. Station Schiedam Centrum.
จะถึงแล้ว ข้างหน้าพี่
ยังยังยัง
เขาบอกว่าหิวข้าวเหนียวถั่วดำ
โรงเรียน
แต่นี้ไหมมึง
มหาลัย
เดี๋ยวเขาบอกเมซี่เปิดอันนี้ไว้ให้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเธอด้วยกัน เดี๋ยว